ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
ลัคนาราศีกรกฎทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นั้นก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบหก พฤศจิกายน เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ดาวพฤหัสได้ย้ายมาเล็งลัคนากรกฎเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ส่วนดาวอีกดวงหนึ่งที่มีการขยับย้ายนะครับ นั่นก็คือดาวศุกร์ขยับย้ายมาอยู่กับดาวพุธ นะครับ ขยับย้ายมาอยู่กับดาวพุธในเรือนพันธุ นะครับ เรือนพันธุที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติพี่น้อง ครอบครัวยศยานพาหนะบ้านช่องของชาวกรกฎ แล้วก็เล็งไปยังเรือนกัมมะ ซึ่งเป็นเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎ ถ้าเราดูกันตามนี้นั้นนะครับ สังเกตกันดูให้ดีจะเห็นว่าดาวหลายๆดวงนะครับ ที่มีการโคจรในลักษณะนี้นั้น เป็นการโคจรที่จะส่งผลในทางที่ดีกับชาวลัคนากรกฎ เป็นการโคจรนะครับที่ส่งผลในลักษณะที่เรียกว่า ชาวลัคนากรกฎนั้นจะติดต่อประสานงานใดๆ ล้วนแล้วแต่จะได้รับความสำเร็จดีทั้งสิ้น ก็ทั้งศุกร์และพุธนะครับ ศุกร์เป็นเกษตราธิบดีด้วยให้ผลในลักษณะของความมั่นคง เล็งไปยังเรือนการงานของชาวกรกฎ ก็เท่ากับว่าเป็นการเล็งไปในลักษณะที่ให้คุณณประโยชน์กับชาวกรกฎอย่างเต็มที่ แต่มันก็ไม่ได้ดีทั้งสัปดาห์นะครับ วันที่ดีจริงๆ คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบ เสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด และอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน และถามว่าไอ้สี่วันแรกของสัปดาห์ก็คือจันทร์อังคารพุธพฤหัสล่ะ นะครับ ก็ดูตามรอบวงโคจรของดาวและดาวอื่นๆแล้ว ชาวกรกฎจำเป็นต้องเลี่ยงติดต่องานสำคัญในสี่วันตรงนี้ก็คือจันทร์อังคารพุธพฤหัส จันทร์ที่ สิบหก อังคารที่ สิบเจ็ด พุธที่ สิบแปด พฤหัสที่ สิบเก้า สี่วันนี้ให้เลี่ยงโดยเฉพาะวันจันทร์ที่สิบหกและวันพุธที่สิบแปดถือว่าซวยที่สุด โดยเฉพาะในเรื่องการเงินนะครับวันพุธที่สิบแปดเป็นวันที่หายนะในเรื่องการเงินของชาวกรกฎ ติดต่ออะไรจะซวยในวันนั้นติดต่ออะไรจะไม่ได้ผลจะมี feedback ในทางลบกลับมานะครับ ดาวการเงินของชาวลัคนากรกฎจริงๆคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์โคจรไปอยู่ในเรือน นะครับในเรือนเอ่อของดาวอังคารซึ่งอาทิตย์กับอังคารโคตรแม่งเป็นศัตรูกันอยู่ <laughs> แล้วก็อาทิตย์มันเสือกเล็งไปที่ราหูด้วย ทำให้นะครับทำให้เกิดความจุกจิกยุ่งยากต่างๆในเรื่องของการเงิน นะครับก็ตามที่บอกไปแล้วก็คือระวังที่สุดคือช่วงวันพุธ นะครับนอกจากนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากมายนัก ส่วนในเรื่องของความรักนั้นจะบอกว่าเสียเลยก็คงไม่ใช่บอกว่าดีก็ยังไม่ใช่มันก้ำก้ำกึ่งกึ่ง มันดีตรงที่ดาวพฤหัสนั้นได้ย้ายมาเล็งลัคนาราศีกรกฎ นะครับดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ก็ทำให้ happy ขึ้นส่วนหนึ่งแต่กรกฎหลายๆคนภาพรวมๆนะครับความรักยังอยู่ในช่วงจังหวะที่ตัวคุณเองนั้นยังอีหลักอีเหลือแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจ คนที่เลิกกับแฟนไปก่อนหน้านี้คบความรู้สึกเหมือนกับยังตัดคนรักเก่าไม่ขาดมันยังมีอะไรมารบกวนจิตใจเสมอพยายามจะตัดจะตัดพอเข้าไปเห็นรูปเขาใน เฟซบุ๊ก หรือว่าเข้าไปส่องๆดูแล้วก็เกิดความรู้สึกโหยหาอะไรบางอย่างขึ้นมา ไม่รู้ว่านี่แหละครับ ดาวที่โคจรแบบนี้ส่งผลกับชาวลัคนากรกฎเต็มๆแต่อย่างไรก็ดีซินแสหมิงก็ขอย้ำว่าในสัปดาห์หน้านี้จะทำอะไรให้เลือกนะครับเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะครับผมว่า happy กว่าสี่วันแรกของสัปดาห์เยอะ โดยเฉพาะวันจันทร์ที่สิบหกและวันพุธที่สิบแปดย้ำว่าเป็นวันที่ซวยของชาวกรกฎในสัปดาห์หน้า นะครับแต่วันที่พลิกกลับมาดีจริงๆคือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์ที่ยี่สิบเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดและอาทิตย์ที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนากรกฎทุกท่าน
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล
สนใจลงโฆษณากับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ผ่านสายตาท่านผู้ชม แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน วิวต่อวัน เจ้าของรางวัลแพลตินัมจาก YouTube อเมริกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี masterming หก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 